นักเรียนคะการตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศ นอกจากเราจะต้องตรวจอากาศผิวพื้นแล้วนะคะ เรายังต้องมีการตรวจอากาศชั้นบนด้วยค่ะ วันนี้คุณสมรักวังสุขนะคะ เจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาของกรมอุตุนิยมวิทยาจะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องการตรวจอากาศชั้นบนค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมรัก
สวัสดีครับ
ค่ะ การตรวจอากาศชั้นบนทำไมเราต้องตรวจอากาศชั้นบนคะ
การตรวจอากาศชั้นบนนะครับคือเราต้องการอยากจะรู้ว่าในระดับนั้นอุณหภูมิเท่าไหร่
ค่ะ
ความกดอากาศเท่าไหร่
ค่ะ
ความชื้นสัมผัสเท่าไหร่
ซึ่งก็จะทำให้เรารู้ว่าสภาวะอากาศวันนั้นจะเป็นยังไง
ครับผม จะเป็นอย่างไรครับผม
ค่ะ แล้วปกติเรามีวิธีการอะไรบ้างในการตรวจอากาศชั้นบนคะ
ตรวจอากาศชั้นบนแบ่งเป็นสามวิธีนะครับ
ค่ะ
นะครับคือการตรวจอากาศชั้นบนด้วยวิธี pilot นะครับ
วิธีไพลอต
pilot balloon ก็คือจะใช้บอลลูนสีแดงนะครับขนาดหนึ่งร้อยแกรม
ค่ะ
ภายในบรรจุก๊าซไฮโดรเจนปล่อยลอยขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะใช้กล้อง theodolite ครับส่อง นะครับจดมุมสูงมุมนอนหลังจากนั้นนำมาคำนวณเพื่อหาทิศทางและความเร็วลม
ค่ะ ค่ะ
วิธีที่สองคือการตรวจด้วยระบบเมตอกนะครับวิธีนี้จะใช้บอลลูนสีขาวซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านะครับใช้บอลลูนขนาดสามร้อยแกรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับภายในก็บรรจุไฮโดรเจนเหมือนกันแต่สำคัญของมันก็คือจะ
ค่ะ
ผูกติดกับเครื่องวิทยุยางอากาศซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาของเรานะครับผลิตและสร้างออกมานะครับส่วนวิธีที่สามที่จะตรวจก็คือระบบ
ค่ะ
radiosonde นะครับ
ค่ะ
การตรวจแบบนี้เราจะตรวจจนกว่าบอลลูนจะแตก
จานนี้คือจาน antenna ที่คุณสมรักอธิบายไว้เบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีหน้าที่อะไรคะ
จาน antenna นี่ก็คือมีหน้าที่ส่งสัญญาณนะครับส่งและรับสัญญาณในเวลาเดียวกันนะครับคือส่งไปหนึ่งวินาทีกลับมาหนึ่งวินาทีนะครับไม่ว่าบอลลูนจะอยู่ตรงไหนนะครับ antenna จะหันไปตามบอลลูนนะครับเพื่อเป็นการจับสัญญาณของตัวบอลลูนนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้คือเราจะนำ handheld นะครับหรือว่ารีโมทมีสายเนี่ยมาติดตั้งนะครับเพื่อให้สัญญาณลิงก์ไปที่ห้องปฏิบัติการ ครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะตั้งจาน antenna นะครับไปที่จุดปล่อยบอลลูนในครั้งแรกนะครับเพื่อเมื่อบอลลูนลอยแล้ว antenna จะจับตัวกับตัวบอลลูนได้ ถูกต้องและแม่นยำนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราขึ้นไปปรับจาน antenna แล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรากลับลงมาข้างล่างทำอะไรต่อคะ
ครับ ครับเราก็จะมาดูนะครับดูสัญญาณที่ส่งลงมานะครับในแถบสีเหลืองส้มเนี่ยครับที่เราเห็นก็คือ สัญญาณที่ส่งมาอันนี้แสดงว่าเครื่องส่งสัญญาณดีนะครับ ครับหลังจากที่เราป้อนความกดอากาศนะครับเข้าไปแล้วครับเครื่องจะรับทำการ calibrate นะครับกับตัววิทยุยางอากาศหรือ sonde นะครับ ครับหลังจากที่ปล่อยเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับปล่อยบอลลูนไปแล้วนะครับเราจะต้องขึ้นไปดูที่ antenna ด้านบนนะครับว่าจาน antenna นั้นตามบอลลูนถูกต้องหรือเปล่านะครับ เอ่อตอนนี้เราจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ antenna นะครับกับบอลลูนทำการ auto track กันแล้วนะครับ เราจะปล่อยให้เครื่องทำงานไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปสังเกตดูที่หน้าจอ คอมพิวเตอร์นะครับของห้องปฏิบัติงานนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ทำงานปกติหรือไม่นะครับ ครับผมหลังจากที่บอลลูนลอยขึ้นไปแล้วนะครับ เครื่องประมวลนะครับก็จะประมวลเซ็นเซอร์อ่านตีลงมาเป็นสัญญาณนะครับ พอสัญญาณรับลงมาก็จะแปลสัญญาณออกมานะครับให้เราทราบนะครับตอนนี้เราจะรู้ว่าบอลลูนนั้น ลอยขึ้นไปใช้เวลาเท่าไหร่นะครับตัวนี้คือความสูงนะครับ ความสูงนับเป็นเมตรนะครับ นะครับต่อมาก็เป็นความกดอากาศนะครับหน่วยเป็นมิลลิบาร์ต่อไปเป็นอุณหภูมินะครับ นะครับหน่วยเป็นองศาซีนะครับเซลเซียส ต่อไปเป็นความชื้นนะครับความชื้นสัมพัทธ์นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็เป็นทิศทางและความเร็วลมนะครับ ความเร็วลมอันนี้ก็ต้องมาคูณสองนะครับเนื่องจากเป็นน็อต ครับหลังจากที่เมื่อบอลลูนแตกนะครับเสร็จสิ้นเราก็จะ มาทำไฟล์ report นะครับเราก็จะมาแปลเป็นโค้ดครั้งสุดท้ายก็คือเป็นโค้ดในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งนักอุตุนะครับหรือเจ้าหน้าที่อุตุ นะครับ สามารถอ่านโค้ดแล้วแปลเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเป็นโค้ดสากลนะครับใช้กับทั่วโลกเลย
ค่ะและนี่คือรายละเอียดและขั้นตอนต่างๆที่น่าสนใจนะคะของการตรวจอากาศชั้นบนค่ะ